นี่ลองเนื้อมันนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ฮะวิวครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศฮะนะฮะ ในร้านด้วยครับ นี่อาหารนี่หมูกระทะอันนี้เป็นหมูหมักนะเนี่ยนี่เป็นเนื้อนะจ๊ะ บรรยากาศนะครับ เนื้อนี่จะปิ้ง เนื้อนี่จะแบบสุกไวหน่อยนะฮะตรงมันจะไม่เหมือนกับ นะฮะน่าจะได้แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อมันจะ ค่อนข้างจะสุกไวนะฮะ เฮ้ยไม่ออกโฟกัสวะ เฮ้ยโอเคโอ้ อะไรนะฮะ
เดี๋ยวขอเข้าข้างในก่อนแล้วกันเนาะ
นะฮะจิ้มนะครับ อร่อยครับ